พลังจิตเนี่ยนะถ้าทำมาตาม ที่พระพุทธเจ้าสอนเจริญสติเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วแต่คนเนี่ยไม่ได้ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนกันนะหรือว่ามาสอนกันแบบที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้เป็นแนวทางกายเวทนาจิตธรรมก็เลยไม่ไม่ค่อยจะได้พลังจิตกันนะหรือว่าไปฝึกพลังจิตเฉพาะทางแล้วก็ มันเป็นพลังจิตแบบอ่อนๆเนี่ยแล้วก็ไม่แน่ไม่นอนอย่างที่อเมริกาเคยมีนะ โครงการ ไอ้ พวกอังกฤษอเมริการัสเซียเนี่ยเขาเคยมีโครงการฝึกพลังจิตเนี่ย ซึ่งแบบที่มันไม่มีความมันไม่มีแนวทางอะไรชัดเจนนะนะก็ ล้มโปรเจกต์ไปเพราะเห็นว่ามีความไม่แน่นอนสูงคือบางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้นะบางทีทำได้บางทีทำไม่ได้อะไรกัน อ่ะ เอ่อ